สวัสดีค่ะ เราจะทำน้ำกะทิทุเรียนกันค่ะ เมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งค่ะ เมนูของหวาน ฮิตติดเทรนค่ะ เราได้ทุเรียนมาค่ะ ดิฉันซื้อทุเรียนชะนีค่ะ นี่ค่ะชะนี ก็ ทาน เปล่าๆไปบ้างแล้ว แต่ว่าด้วยเราอยากจะทำน้ำกะทิทุเรียน เพราะว่า ดิฉันชอบกินค่ะ ทีนี้ง่ายๆเราก็มีทุเรียนเป็นนางเอกแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือกะทิ ดิฉันจะใช้กะทิขวด น้ำตาลโตนด น้ำตาลโตนด น้ำตาลทราย แล้วก็มีดอกเกลือ ดอกเกลือด้วยค่ะ มีดอกเกลือด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนง่ายๆทำอย่างไรนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็แค่เอาเอ่อทุเรียนไปแกะ เนื้อออกจากเมล็ด นะ เป็นชิ้นๆ ไม่ต้องทำเล็กมากนะคะ วันนี้ทุเรียนเรากำลังดีไม่งอมจนเกินไปค่ะ ปกติเนี่ยอาจจะใช้งอมก็ได้ค่ะ แต่นี่เราซื้อมาทานธรรมดาด้วย นะคะ เนี่ยขั้นตอนแรกเดี๋ยวดิฉันจะแกะทุเรียนออกมาค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอย่างไรง่ายๆ เดี๋ยวก็ได้กินโดยเฉพาะข้าวเหนียวด้วยค่ะ ข้าวเหนียวเราไม่ต้องนึ่งให้เสียเวลา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเอาละค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่ดิฉันแกะทุเรียนเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ทุเรียนเราไม่ต้องทำชิ้นเล็กๆมากนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะทำน้ำกะทิสำหรับกะทิวันนี้ดิฉันมีอยู่หนึ่งขวด ครึ่งค่ะ นะ ไอ้ครึ่งขวดนี้เดี๋ยวเราเทไปก่อน เดี๋ยวเราเทไปก่อนนะคะ เทไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเติมน้ำไปด้วยเล็กน้อยค่ะ พอประมาณ ทำเป็นลักษณะหางกะทิค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ ดอกเกลือ ดิฉันใส่ดอกเกลือสัก แค่ครึ่งช้อนชาพอค่ะ นะ ไม่ให้เค็มค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ดิฉันกะเอานะคะ แต่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ น้ำตาลโตนดก็สองช้อนโต๊ะ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวค่ะ ดิฉันหยิบใส่ นี่ค่ะ เราไม่ต้องหวานมากนะคะ น้ำกะทิทุเรียนของเราเนี่ยค่ะ เพราะว่าทุเรียนค่อนข้างหวานแล้วนะคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะขยำให้เข้ากัน นะ ขยำให้เข้ากัน น้ำตาลโตนดละลายน้ำตาลทรายก็ละลายนะคะให้เข้ากันก่อนช่วงนี้ เราก็ใส่เกลือไปแล้วนะคะมันก็จะได้เข้ากันหมด หลังจากเราขยำตรงนี้เราก็สามารถที่จะชิมรสชาติได้ค่ะ แล้วก็จะไปตั้งไฟค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะหลังจากที่ขยำมันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะหลังจากที่เรา ละลายน้ำตาลโตนดน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็หางกะทิเข้ากันแล้วนะคะตอนนี้เราตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟเราชิม เรียบร้อยแล้วนะคะชิมให้รสชาติหวานอ่อนหน่อยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อทุเรียนก็จะหวานเข้มขึ้นค่ะนะ แต่ถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ได้ค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็ตั้งไฟปานกลางนะคะ เคี่ยวหางกะทิกับน้ำตาลโตนดและน้ำตาลทรายและก็ดอกเกลือไปเนี่ยค่ะรสชาติก็จะหวานนำเค็มปลาแรมปลาแรมแค่นั้นเองนะคะ แต่หวานก็ไม่จัดมากตอนนี้เราใช้หางกะทิคือเราใช้กะทิขวดก็จริงค่ะเราใส่กะทิไปครึ่งขวดแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะเราก็เคี่ยวไป ทีนี้พอเดือดได้ที่ เดี๋ยวเราก็จะใส่ หัวกะทิพร้อมทุเรียนเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะได้ที่แล้ว เดี๋ยวรอเดือดอีกหน่อยนะคะ รอเดือดอีกหน่อยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ นะแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะตอนนี้เราเทกะทิเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยขวดนึงค่ะเราใส่ไปเลยค่ะ ช่วงนี้ไฟอย่าแรงนะคะ เรา หรี่ไฟอีกนิดนึง แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ หรี่ไฟอีกหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะคนอย่าให้แตกมันนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้กะทิ ใช้กะทิขวดมันก็ดีนะคะเพราะว่ามันผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วก็สะอาดด้วยค่ะ กับการที่เราไปซื้อมะพร้าวตามท้องตลาดบางเจ้าอาจจะไม่สะอาดค่ะ ที่ขูดของเขาอาจจะล้างไม่ดีนะคะถ้าเรามาคั้นเราก็ต้องทำให้สะอาดนะคะ อันนี้ก็ถือว่า กะทิที่เราทำคน ดูว่ากะทิเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ดิฉันก็จะทยอยใส่ ทุเรียนลงไปเลยค่ะเนี่ยทุเรียน นะ ไฟอ่อนมากๆนะตอนนี้เราปรับไฟเหลืออ่อนค่ะ ทุเรียนเราไม่ให้โดนความร้อนมากนะคะนี่ค่ะใส่เยอะเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นอันว่า น้ำกะทิทุเรียนที่เราจะกินกับข้าวเหนียวเนี่ย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ค่ะทุเรียนเน้นๆเลยค่ะนะเน้นๆเลย มาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูข้าวเหนียวกันตอนนี้ดิฉันปิดไฟแล้วนะคะ ปิดไฟแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ นี่ค่ะ อร่อยเยอะเลย ซื้อมาช่วงนี้ถูกโลละร้อยยี่สิบ วันก่อนซื้อมาก็ตกสองโลกว่า ก็ตกสามร้อยกว่าบาท นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนเราใส่ข้าวเหนียวกันนะคะ ข้าวเหนียวอันนี้นะคะ ดิฉันซื้อข้าวเหนียวเป็นห่อที่เขากินกับหมูปิ้ง กินกับส้มตำอะค่ะดิฉันซื้อมาแล้วก็มาคลุกด้วยเกลือเล็กน้อยน้ำตาลทรายนิดหน่อยแล้วก็กะทิค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าไมโครเวฟ เนี่ยให้นิ่มๆก็เป็นการเป็นอันว่าเราก็จะได้ข้าวเหนียวที่กินกับ ทุเรียนน้ำกะทิทุเรียนอย่างง่ายดายมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองตัก ชิมกันนะคะนี่ค่ะ ข้าวเหนียวนี้เราความหวานเล็กน้อยนะคะใส่นิดเดียวใส่เกลือก็ไม่ต้องเค็มมากค่ะ นะแล้วใส่กะทิให้ค่อนข้างมันนิดนึงแล้วเราก็ขยำให้เข้ากันแล้วก็เข้าไมโครเวฟนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตักน้ำกะทิ ทุเรียนที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ราดลงไปค่ะ นี่ค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ อืมใส่น้ำมากน้ำน้อยก็แล้วแต่ ฉันเติมน้ำอีกหน่อยค่ะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยค่ะ ชิมให้ดูเห็นๆเลยค่ะ นี่ค่ะเวลาไปซื้อแพงด้วยแล้วก็ไม่ได้ทุเรียนเยอะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราชิมกันขอชิมนะคะ หวานมันอร่อยลงตัวหวานกำลังดีค่ะ อร่อยสุดๆเลยนะคะ ทำทานกันได้เลยง่ายๆนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโควิดทุกคนนะคะ
หากเพื่อนๆชอบทำอะไรง่ายๆแบบยาย SOPIN ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ